ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ จากพี่ๆนักเลี้ยงมือใหม่นะครับ เกี่ยวกับการกักโรคครับ ให้พี่นิมิตเป็นผู้ให้ความรู้ของเราในวันนี้นะครับ คำถามแรกเลยก็คือกักโรคคืออะไรครับ
โอ้ยาวนะเรื่องนี้ยาว ตั้งใจฟังแล้วกันอ่ะ จริงๆอ่ะการกักโรคปลาเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีแล้วแต่ค่ายแล้วแต่วิธีการที่คนจะคิดนะวิธีการที่แต่ละฟาร์มจะคิด แต่ใครทำอะไรแล้วเนี่ยทำแล้วได้ประสบผลสำเร็จนะเขาก็จะทำในแนวทางของเขานั้นๆซึ่งของฟาร์มเราเนี่ยเราก็ทำในแนวทางของเรานะครับซึ่งทุกอย่างที่เราจะทำไปเนี่ยมันต้องมีเหตุผลว่าเราทำอะไรไปเพื่ออะไรนะครับจำไว้เลยว่าทุกอย่างที่เราใส่ลงไปในบ่อปลา เราต้องรู้ว่าเราใส่อะไรลงไป เพื่อทำการอะไร ไม่ใช่ฟังเขาเล่าว่าเขาเล่าว่า ต้องเกลือนะอะไรอย่างนี้เราก็ใส่ไปตามเขาโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเราใส่ลงไปทำอะไรนะครับเอาละเดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องการกักโรคให้ฟังตามสไตล์ของผมนะผมบอกก่อนผมไม่ใช่สัตวแพทย์ผมไม่ใช่ประมงผมเป็นวิศวกรแต่ผมมั่นใจในอาชีพของผมนะครับผมทำปลาคาร์ฟมานานพอสมควรนะดูแลปลามากกว่าหมื่นตัวถึงบางปีเป็นแสนตัวด้วยซ้ำฉะนั้นเราทำตามหลักสูตรของเราถามว่ามีเสียหายไหมมีเสียหายบ้างนะครับมีเสียหายบ้างทุกอย่างเจ็บมาแล้วทั้งนั้นนะครับเจ็บมาแล้วทั้งนั้นแล้วก็นำมาปรับปรุงแล้วก็นำมาใช้หาวิธีการที่ดีที่สุดที่จะใช้ในการกักโรคปลา น้องลองคิดดูว่าเวลาชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยในยิ่งในช่วงโควิดอย่างเงี้ยเขาต้องถูกควอรันทีนสิบห้าวันเห็นไหมสิบสี่วันใช่ไหมนั่นแหละเขาทำทำไมทำเพื่อให้เช็คว่าคนเหล่านั้นน่ะปลอดเชื้อพร้อมที่จะเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่านะครับประเภทเดียวกันหรือคนที่สุ่มเสี่ยงที่เข้ามาจากจังหวัดต่างๆต้องเข้าไปในจุดกักโรค สิบสี่วันเพื่อถ้าเขาปลอดภัยดีแล้วเช็คว่าเขาปลอดภัยดีแล้วเขาถึงเข้ามาร่วมกับสังคมภายในได้เช่นเดียวกันกับบ่อปลานะครับเวลาเขาซื้อปลามาใหม่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าปลาเหล่านั้นปลอดเชื้อมานะครับสะอาดมาหรือว่าสุขภาพดีมานะฮะทั้งๆที่ปลาเก่าเราเนี่ยมี อยู่กัน happy อยู่แล้วนะครับ เราต้องเช็คว่าปลาใหม่เนี่ยพร้อมที่จะอยู่ร่วมกันกับปลาเก่าหรือเปล่านี่คือสาเหตุของการกักโรค
พี่นิมิตช่วยอธิบายหรือให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการกักโรคได้ไหมครับ
การกักโรคอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่ามันคือการเช็คสุขภาพปลาใหม่นะครับว่าสามารถเข้ากับปลาเก่าได้หรือไม่นะครับทีนี้วิธีการกักโรคของเราเนี่ยถ้าเป็นชาวปลาคาร์ฟรุ่นเก่าๆเนี่ยหรือก็คนที่เคยเลี้ยงมานานแล้วเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าสูตรหนึ่งสี่เจ็ดนะครับหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดอ่ะอย่าลืมหนึ่งสี่เจ็ดนะอย่าลืมหนึ่งสี่เจ็ดนะเขาจะเข้าใจกันว่าคือการใส่ยาหรือระยะเวลาในการใส่ยาคือใส่วันที่หนึ่งเว้นสองเว้นสามใส่สี่เว้นห้าเว้นหกใส่เจ็ดเดี๋ยวเราจะพูดถึงตัวยาทีหลังแต่ถามว่าการที่ทำอย่างเงี้ยเราทำเพื่ออะไรนะครับคือโดยปกติแล้ววงจรปรสิตทั่วๆไปที่มากับตัวปลานะครับปรสิตไม่ว่าจะเป็นลิงใสเห็บระฆังหนอนสมออะไรอย่างเงี้ยวงจรชีวิตหรือว่าวงจรการไข่ของมันเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงเจ็ดวันนะครับแล้วก็วันแรกที่เราใส่ยาไปเนี่ยเพื่อฆ่าตัวแม่หรือตัวที่วัยเจริญพันธุ์นะแล้วพอมาวันที่สี่ก็มีฆ่าไข่ที่หลงเหลือที่เพิ่งเกิดตามทีหลังนะครับส่วนวันที่เจ็ดเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นการฆ่าล้างโคตรนะครับคือเคลียร์จริงๆในเจ็ดวันเนี่ยปรสิตต่างๆจะจบไปนะครับแต่ยาที่เราจะใส่นะครับตอนนี้เราพูดถึงระยะเวลาไปแล้วนะเราใช้วันที่หนึ่งวันที่สี่วันที่เจ็ดเราจะมาพูดถึงยาที่เราใส่ลงไปในการกักโรคนะครับจริงๆเนี่ยการกักโรคเนี่ยเราต้องการฆ่าสามสิ่งด้วยกันสิ่งที่หนึ่งคืออะไรครับแบคทีเรียนะครับสิ่งที่สองคืออะไรครับพวกเชื้อรานะครับโรคอีกจุดขาวต่างๆนะครับอันที่สามนะครับคือสิ่งที่เราไม่พึงประสงค์เลยก็คือปรสิตนะครับสามตัวนี้เราจะเอาอะไรฆ่าตัวที่หนึ่งแบคทีเรียนะครับตัวที่หนึ่งแบคทีเรียเราใช้ปกติเราใช้พวกฟอร์มาลีนนะครับหรือไม่ก็พวกกลูตาราลดีไฮด์นะครับเป็นตระกูลเดียวกันเป็นยาตระกูลเดียวกันนะครับแต่มีความแตกต่างกันเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดระหว่างสองตัวนี้ให้ฟังนะครับตัวที่สองนะครับที่นิยมกันจริงๆเลยคือมาลาไคกรีนครับสำหรับฆ่าเชื้อราอันนี้เป็นเป็น head นะครับสำหรับการฆ่าเชื้อรานะครับแล้วก็โรคจุดขาวหรือโรคอีกอันที่สามนะครับก็คืออ่าอย่าไปชูนิ้วกลางเอาไหมอ่าอันที่สามก็คืออ่าปรสิตนะครับเราจะทำยังไงถึงจะฆ่าสามอย่างนี้อันที่หนึ่งเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะครับฟอร์มาลีนกลูตาราลดีไฮด์ได้นะครับตัวที่สองเราบอกไปแล้วแนะนำตัวเด่นเลยครับก็คือมาลาไคกรีนหรือบางคนใช้อีกตัวหนึ่งเขาเรียกเมทาลีนบลูนะครับอันที่สามสุดท้ายนะครับฆ่าปรสิตนะครับเป็นยาฆ่าแมลงทั้งสิ้นนะครับตัวที่หนึ่งที่เคยได้ยินกันคุ้นหูคุ้นตานะครับคือดิมิลินตัวที่สองก็เคยได้ยินอีกเหมือนกันดิปเทแลกตัวที่สามที่เราได้ยินกันประจำก็คือพราซี่ควอนเทลนะครับตัวที่หนึ่งนะครับดิมิลินหรือ ไดฟูอะไรนะ ไดฟูเบนโซลอนนะครับอ่านออกสีทีนี้ อ่าไดฟูเบนโซลอนไอ้เรื่องภาษาอย่างนี้พี่ไม่ค่อยถนัดหรอกแต่รู้ว่ามันคือดิมิลินตัวที่สองดิพแลกจริงๆมันเป็นชื่อทางการค้าจริงๆมันคือไตโคฟอนนะครับตัวที่สามพราซี่คอนเทลอ่าสามตัวนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเหมือนกันเราจะเห็นแล้วนะใส่หนึ่งฆ่าแบคทีเรียใส่สองฆ่าเชื้อรากับจุดขาวใส่สามฆ่าปรสิตเรามาเจาะกันทีละตัวตัวที่หนึ่งฟอร์มาลีนกับกลูตาราลดีไฮด์นะครับฟอร์มาลีนเนี่ยก็คือยาฉีดศพนั่นแหละนะครับยาฉีดศพนะครับเวลาระเหยมามีผลเขาเรียกอะไรอ่ะมีผลข้างเคียงเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับนะตัวนี้ใช้คู่กับเกลือไม่ได้ในในบ่อปลาในบ่อเลี้ยงปลานะครับฉะนั้นถ้าเรามีฟอร์มาลีนเราก็ไม่ควรใส่เกลือเข้าไปนะครับมันพอร่วมกันแล้วมันจะเกิดสารพิษนะครับตัวที่สองก็คือกลูตาราลดีไฮด์กลูตาราลดีไฮด์เนี่ยดีนะครับแพงกว่าฟอร์มาลีนครับแล้วก็ใช้ง่ายกว่าใช้คู่กับเกลือได้นะครับเคยทดลองใช้คู่กับเกลือได้ถึงห้ากิโลกรัมต่อตันก็ยังได้ผลดีอยู่นะครับต่อมาตัวที่สองมาลาไคกรีนกับเมทาลีนบลูนะครับเมทาลีนบลูเนี่ยพี่ว่าหายากนะส่วนตัวพี่ก็จะใช้เป็นมาลาไคกรีนเป็นหลักเป็นตัวที่หนึ่งเลยแล้วที่ฟาร์มเนี่ยใช้เป็นลักษณะของเป็นเกล็ดมาละลายน้ำเอานะครับเหตุผลที่เราใช้เป็นเกล็ดหนึ่งละครับมันเก็บ รักษาได้นานจริงๆแล้วไอยาตัวนี้เป็นยาเขาเรียกอะไรนะยาที่ถูกควบคุมนะครับเขาไม่ให้ใช้ในปลาอุปโภคบริโภคเช่นปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวนี้เป็นสารก่อมะเร็งเช่นกันเวลาใช้ต้องระมัดระวังนะครับเราจะต้องละลายน้ำแล้วก็มาใช้อัตราส่วนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเมทิลีนบลูจะหายากในตลาดนะครับเราก็มีสองตัวนี้นะครับหนึ่งจบแล้วสองจบแล้วตัวที่สามครับมันคือดิมิลินครับดิมิลินหาง่ายโดยปกติแล้วอัตราส่วนที่ใช้ทั่วๆไปก็คือหนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งตันราคาถือว่ากลางๆครับกลางๆนะครับสำหรับราคาของดิมิลินนะครับตัวที่สองที่ฟาร์มใช้นะครับคือดิฟเทแลกโออันนี้ราคาไม่แพงครับรุนแรงครับระหว่างดีมิลินกับดิฟเทแลกเนี่ยจริงๆเดิมทีเนี่ยผมเคยใช้ดีมิลินอยู่นะครับแต่มีความรู้สึกว่าดีมิลินเนี่ยไม่สามารถกำจัดปรสิตประเภทปลิงใสได้มีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ใครบอกฆ่าได้อะไรก็ว่ากันไปแต่ส่วนตัวผมที่ฟาร์มเองเนี่ยดีมิลินไม่ work สำหรับปลิงใสนะครับเราเลยหันมาใช้ดิฟเทแลกดิฟเทแลกใช้อัตราน้อยนะครับอัตราส่วนที่น้อยมากนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงแต่มีข้อเสียคือถ้าพลาดอัตราส่วนที่น้อยเนี่ยที่มันชั่งยากเนี่ยคือถ้าพลาดจะทำให้ปลาคดครับบางทีใส่ผิดพลาดไปเช้าขึ้นมาเปลี่ยนเป็นตัว เอส เลยงอคือมันมีผลต่อกระดูกยาสองตัวนี้นะครับมีผลต่อกระดูกมันทำลายเปลือกแข็งมันคือยาฆ่าแมลงมันทำลายเปลือกเขาเรียกอะไรนะไคตินใช่ไหมอ่าไคตินไคตินก็คือเปลือกเคลือบข้างนอกของของพวกปรสิตต่างๆมาทำลายแล้วก็ตัวปรสิตนั้นก็จะตายไปฉะนั้นเมื่อใส่ปริมาณมากมันก็ทำลายกระดูกปลาด้วยเช่นกันฉะนั้นสองตัวนี้ต้องแม่นทั้งดีมิลินและก็ดิฟเทแลกนะครับตัวสุดท้ายพราซี่หรือชื่อเต็มๆเขาเรียกพราซี่ควอนเทลอ่ะนะปัจจุบันนี้เริ่มคนเอาเข้ามาใช้เยอะละมีหลายรูปแบบนะครับแต่ด้วยราคาของมันที่ค่อนข้างสูงมากนะครับถ้าเป็นคนที่เลี้ยงปลาราคาสูงๆจะใช้พลาซี่ก็เป็นอะไรที่ดีผมว่าผลกระทบข้างเคียงค่อนข้างน้อยข้อเสียของมันมีอยู่สองข้อเท่านั้นครับคือแพงแล้วก็มันต้องละลายในแอลกอฮอล์นะครับละลายน้ำไม่ได้มันจะเป็นก้อนเหนียวเหนียวหนืดๆเลยนะครับอัตราส่วนก็แล้วแต่นะครับว่าว่าเขาข้างกล่องจะเขียนว่ายังไงนะครับแต่จำไว้อย่างนึงว่าของแพงนะครับไม่ใช่ของแพงนะครับของแพงนะครับมันเป็นที่นิยมที่จะทำเลียนแบบมันเป็นที่นิยมที่จะทำปลอมฉะนั้นพลาซี่ต้องดูให้ดีว่ามันของแท้หรือของเทียมด้วยนะครับบางทีลงทุนไปเยอะแพงโดยที่ผลประโยชน์ได้ค่าเท่ากับดิฟเทแลกหรือดิมิลินเท่านั้นเองนะครับถามว่าที่ฟาร์มใช้อะไรครับดิฟเทแลกครับถูกและดีเพราะเรามั่นใจเราชั่งให้เนียนๆแม่นๆแล้วก็ใส่ยาปลาลงไปเนี่ยในบ่อทีละน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าอีกทีหนึ่งว่าการที่ใส่ยาปลาลงไปในบ่อเนี่ยเราใส่กันยังไง
อ่าถามในฐานะมือใหม่นะครับในการกักโรคเนี่ยผมควรจะมีวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกักโรคเหมือนกับการทำบ่อปลาบ่อหนึ่งเลยครับแต่มันเป็นบ่อปลาที่มีขนาดย่อมลงมานะครับการที่คุณเอาปลาจำนวนหลายตัวที่คุณซื้อมาไปใส่กะละมังเล็กๆแล้วก็ไปกักโรคมันนะครับเหมือนกับคุณเอาปลาไปขังคุกฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรทำก็คือคุณมีภาชนะหรือวัสดุที่ที่จะกักโรคเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรทำให้ปลาไม่เครียดใหญ่มากดีไหม ดีครับแต่เปลืองยาฉะนั้นจุดที่เหมาะสมเนี่ยเป็นบ่อขนาดบ่อผ้าใบวงกลมก็เพียงพอแล้วปัจจุบันก็มีขนาดเมตรยี่สิบห้าเมตรห้าสิบ สองเมตรนะครับเราแนะนำให้เป็นเอ่อเป็นบ่อผ้าใบมากกว่ากะละมังนะครับเพราะบางคนเนี่ยเข้าใจว่าไอ้กะละมังสีฟ้าเนี่ยนะครับเอาไว้ใช้กักโรคได้นะครับไว้ใช้กักโรคดีจริงๆแล้วกะละมังสีฟ้าเนี่ยเราแนะนำให้เอามาใช้สำหรับถ่ายรูปปลานะครับไม่ได้ให้เอาไว้กักโรคอ้าวทำไมล่ะทำไมถึงกะละมังกักโรคไม่ได้กักได้ครับแต่เวลาปลาใส่ยาเนี่ยนะครับมันจะเกิดอาการตกใจตื่นนะครับมันมีโอกาสที่จะพุ่งชนนะครับคุณเอาหัวมงบ่อยางครับกับคุณเอาหัวมงพลาสติกมันนิ่มกว่ากันนะครับทำให้ปลาบอดช้ำต่างกันนะครับเขาจึงนิยมการกักโรคในการใช้บ่อยางเป็นหลักวัตถุประสงค์ของบ่อยางคือกักโรครักษาโรคอยู่แล้วนะครับอันนั้นคือเราใช้สิ่งของให้ถูกต้องกับวัตถุประสงค์ที่มันสร้างมาดีกว่าครับ
แล้วในส่วนของตัวกรองครับเราจำเป็นต้องมีไหมครับในการกักโรค
ถ้าถามพี่แล้วจริงๆแล้วก็ การกักโรคมันควรมีกรองอยู่แล้วครับอยากให้มีกรองเพราะว่าบางทีเราใส่ยาปลาลงไปเนี่ยปลาเกิดคายเมือกมีเมือกการที่มีกรองมันเป็นอะไรที่ดีกว่าอยู่แล้วแต่ถามว่าถ้าไม่มีกรองได้ไหมก็ได้ครับแต่คุณต้องอาศัยหมั่นถ่ายน้ำนะครับและการถ่ายน้ำทุกครั้งมีความเสี่ยงฉะนั้นแนะนำให้การกักโรคมีกรองครับ
ในส่วนที่บอกว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วเป็นอันตรายเนี่ยแล้วการเปลี่ยนถ่ายน้ำที่ถูกต้องควรจะมีลักษณะยังไงครับมีปริมาณเท่าไหร่หรือว่าเมื่อไหร่
การถ่ายน้ำมีอันตรายไหมมันเป็นมันมันเป็นข้อดีนะการถ่ายน้ำเนี่ยระหว่างกักโรคเนี่ยปลาได้น้ำใหม่อ่ะดีทุกอย่างอ่ะนะเหมือนกับเราได้อากาศบริสุทธิ์นะอากาศใหม่ๆมาดีทุกอย่างแต่เราต้องรู้จังหวะในการถ่ายน้ำนะครับแล้วถ่ายในปริมาณที่ไม่ให้อุณหภูมิหรือคุณภาพน้ำมันสวิงอยู่ดีๆคุณอยู่ในน้ำเย็นแล้วคุณเอาน้ำร้อนมาใส่เนี่ยปลาก็อาจจะน็อกได้นะครับฉะนั้นน้ำที่เตรียมต้องอุณหภูมิใกล้เคียงกันคุณภาพน้ำที่มาจะต้องไม่มีคลอรีนจะต้องไม่มีอะไรนะครับเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่จะมาเปลี่ยนการเปลี่ยนน้ำไม่ควรถ่ายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดแล้วครับปกติก็ถ่ายกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอเคละสำหรับนี้เพื่อประคองคุณภาพน้ำให้ดีการกักโรคนะครับเราใส่ยาลงไปในบ่อนะครับวันที่หนึ่งยาโดยปกติแล้วจะมีผลอยู่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่ๆฉะนั้นเราไม่ควรถ่ายน้ำในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกที่เราใส่ยาลงไปนะครับจะถ่ายก็วันที่สาม หนึ่ง สี่ เจ็ดอ่าใช่ถ่ายวันที่สามนะครับถ่ายวันที่สามก่อนที่จะลงยาวันที่สี่อะไรอย่างเงี้ยสลับในวันที่ไม่มียาไม่ทำงานอยู่อะครับ
แล้วในระหว่างที่กักโรคเนี่ยครับเป็นเวลาเจ็ดวันเราสามารถให้อาหารไปด้วยได้ไหมหรือว่าไม่ควรให้ครับเพราะอะไร
จริงๆแล้วเนี่ยการกักโรคเนี่ยทุกคนก็จะบอกเลยว่าไม่ควรให้อาหารแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะอะไรครับยาที่คุณใส่ไปไม่ว่าจะเป็นฟอร์มาลีนหรือกลูตาราลดีไฮด์หรืออะไรก็ตามน่ะที่คุณใส่ลงไปในปลาเนี่ยมันทำลายเชื้อโรคในขณะที่มันทำลายเชื้อโรคเนี่ยมันทำลายแบคทีเรียดีด้วยฉะนั้น ไม่มีอะไรที่จะไปย่อยอาหารคุณเลยในระหว่างที่คุณกักโรคนั้นอยู่คุณเอาอาหารไปปลากินเกิดขี้ปลากลายเป็นแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตต่างๆแต่ถามว่าคุณจะเอาอะไรย่อยมันล่ะในเมื่อมันตายไปหมดแล้วทั้งแบคทีเรียดีแล้วก็เชื้อโรคต่างๆที่คุณฆ่ามันนะฉะนั้นน้ำจะเสียนะครับที่เขาไม่ให้อาหารเนี่ยไม่ใช่ว่ากินเข้าไปเนี่ยเข้าใจว่าโอ้ยาเนี่ยมันจะเข้าไปซึมไปในอาหารนะกินเข้าไปในท้องปลาปลาต้องตายแน่ไม่ใช่ครับปลามันแช่อยู่ในยานั่นแหละมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ที่เขาไม่ให้อาหารเนี่ยเพราะเขากลัวน้ำเสียครับฉะนั้นถ้าคุณให้อาหารคุณต้องถ่ายน้ำให้คุณภาพน้ำนิ่งถ้าไม่จำเป็นไม่ให้ปลาคาร์ฟอดอาหารได้ยี่สิบแปดวันไม่มีตายครับให้เขากะผ่านการกักโรคให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับแล้วค่อยมาอัดกันทีหลังค่อยมาให้อาหารกันทีหลังดีกว่าครับประคองให้เขาผ่านการฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยซะดีกว่าครับ
มาในส่วนของยานะครับ ถ้าเรามีกรองในขณะกักโรคและเวลาเทยา เราควรที่จะเทตัวยาลงไปในบ่อกักเนี่ยโดยตรงเลยไหมครับ หรือว่าเทในช่องกรองดีกว่า
ยาทุกชนิดอะนะมันไม่ใช่สิ่งดีอะเป็นว่าด้วยยาเนี่ยไม่มีอะไรดีอะฉะนั้นการที่เอายาเข้าไปใส่ในบ่อปลาเนี่ยต้องค่อยๆให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่โดนยาเลยน้องนั่งอยู่ใกล้ๆพี่เนี่ยพี่ตดปูดออกมาน้องเหม็นหึงเลยถูกไหมครับนั่นคือการเทยาบลักลงไปเลยแต่ถ้าพี่นั่งข้างๆน้องพี่ค่อยๆขมิบตดแป๊บแป๊บแป๊บ น้องจะไม่รู้สึกเลยว่าพี่ตดออกมาถูกไหมครับนั่นเหมือนกันนะครับในขณะที่น้องเทพวดเข้าไปแล้วปลาเนี่ยเข้าไปโดนยาน้องพอดีหรือว่าเทใส่บ่อกองบ่อที่ปั๊มออกมาแล้วพ่นยาเข้าหน้าเขาพอดีเนี่ยนี่รับตดเต็มๆเลยนะถูกไหมฮะบางตัวยาบางตัวมีฤทธิ์ร้ายแรงเนี่ยทำให้ตัวคดเลยปลาตกใจชนเลยนะครับจุลินทรีย์ขนาดเขาใส่จุลินทรีย์นะครับใส่ได้ทั่วเลยไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะแต่ปลาบางตัวยังตกใจเพราะน้ำขุ่นที่เราใส่ลงไปเลยฉะนั้นถ้าคุณค่อยๆใส่ทุกอย่างดีหมดครับถ้าไม่มีเวลาจริงๆคุณแบ่งยาออกไปสามส่วนในขวดนะคุณเอายาตัวที่คุณจะเตรียมไว้ให้พร้อมเนี่ยผสมน้ำเปล่าให้เรียบร้อยเลยให้ได้ขวดลิตรใหญ่เลยขวดลิตรครึ่งเลยก็ได้นะขวดลิตรครึ่งไอ้ขวดน้ำใหญ่ๆอ่ะนะแล้วคุณก็ค่อยๆเทลงไปหนึ่งในสามแล้วก็ไปพักเดินเล่นชมวิวสักสิบห้านาทีคุณค่อยมาเทใส่หรือถ้าเอาตะปูเจาะตูดให้มันหยดลงไปต้อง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 นั่นแหละครับปลาไม่รู้สึกเลยว่าเขากำลังโดนยาอยู่ปลาใส่ยาแบบนี้อย่าเทอะไรลงไปบักๆเป็นอันขาด
มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ เคยได้ยินคำว่ากักโรคผ่าน กักโรคไม่ผ่าน อันนี้ช่วยอธิบายได้ไหมครับว่าการกักโรคผ่านหรือกักโรคไม่ผ่านเนี่ยมันคืออะไร
โอ้ถามอย่างนี้อธิบายง่ายนะครับอธิบายง่ายกักโรคไม่ผ่านเทปลาลงไปรวมกันปลามันก็ตายแค่นั้นนะครับกักโรคผ่านก็คือปลาทั้งสองฝั่งทั้งที่เราซื้อมาใหม่และที่มีอยู่เก่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อันนั้นก็คือการกักโรคผ่านนะครับเราจะรู้ได้ยังไงและเราจะทำยังไงทุกคนไม่มีใครหวังให้มันไม่ผ่านเราต้องการให้กักโรคผ่านทุกคนแต่ก็ไม่ได้ว่าทำตามนี้แล้วจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นแนวทางที่เราทำนะครับหลังจากที่พี่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ว่าเราจะต้องใส่ยาวันที่หนึ่งวันที่สี่วันที่เจ็ดวันที่แปดเราจะพักครับถามว่าทำไมต้องพักพักทำไมทำไมไม่ต่อเลยวันที่แปดนะครับยาวันที่เจ็ดมันดำเนินการอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันยังทำงานของมันอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงฉะนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะไปทำอะไรมันได้นะครับหลังจากที่ปลาใหม่ถูกฆ่าเชื้อสะอาดแล้วนะครับมั่นใจว่าไม่มีปรสิตแล้วหลังจากที่โดนยามา หนึ่งสี่เจ็ด มาแล้วนะครับเราจะเริ่มทดลองครับทดลองในการรวมปลาเราทดลองยังไงครับปลาใหม่สะอาดก็จริงปลาเก่าอยู่ในบ่อก็จริงนะครับมันเหมือนกับคนอาบน้ำอ่ะนะคนคนมาเนี่ยมีเห็บมีเหาอยู่เต็มตัวเลยอาบน้ำฟอกสบู่ฆ่าปรสิตเห็บเหาบนหัวเขาออกหมดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายเขายังคงมีอยู่ไม่มีทางที่ว่าจะเอายาเข้าไปฆ่าเชื้อโรคในตัวเขาทั้งหมดได้นะครับฉะนั้นวิธีการก็คือหลังจากที่ฆ่าเชื้อหนึ่งสี่เจ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะพยายามทำให้เขาเนี่ยได้ชินเชื้อกันหรือว่ามีวัคซีนนั่นเองนะครับเราจะต้องเอาน้ำในบ่อเก่านะครับที่ผมทำนะวิธีการคนอื่นผมไม่รู้เอาน้ำในบ่อที่เราเลี้ยงปลาอยู่เดิมมาค่อยๆทยอยใส่ปลาที่เรากักโรคไว้มาใส่ในถังกักโรคเองหรือบ่อยางที่เราเตรียมไว้กักโรคเองค่อยๆมาทยอยใส่โดยปกติแล้วเนี่ยปลาจะออกอาการวันที่สามต่อวันที่สี่ช่วง สามถึงสี่ วันเนี่ยถ้าคุณซื้อปลามาวันเสาร์นะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเนี่ยประมาณพุธหรือพฤหัสเนี่ยจะออกอาการแล้วนะครับก็คือปลาเริ่มตัวแดงขี้ผุบว่ายลอยไปลอยมานั่นคือปลาได้รับเชื้อนะครับได้รับเชื้อหรือแลกโรคไม่ผ่านนะครับเวลาเรารวมปลาโดยที่ไม่ได้กักโรคฉะนั้นเอามาผมทวนนะปลาอยู่ในบ่อเก่าอ่ะไม่ใช่ปลาอยู่ในบ่อกักโรคเราจะเอาน้ำจากบ่อเก่าอะครับค่อยๆตักมาเทนะครับเหมือนกับให้เขาชินว่าเราจะนำเชื้อโรคมาทีละหน่อยอะครับเหมือนกับการฉีดวัคซีนเหมือนกับที่เด็กฉีดวัคซีนเข้าหัวไหล่กันนะก็คือการเอาเชื้อโรคเข้าไปฉีดยาวัคซีนต่างๆโควิดก็เหมือนกับเอาเชื้อโรคเข้าไปพอฉีดเข้าไปแล้วมันก็จะป่วยมันก็จะมีไข้บ้างอะไรบ้างคือเราพยายามทำให้ปลาที่เรามาใหม่เนี่ยได้รับเชื้อของปลาเก่าทีละน้อยทีละน้อยจนเขาชินกันพอผ่านไป สามสี่ วันละปลาใหม่ที่มาเนี่ยได้น้ำไปไม่รู้กี่ถังละว่ายดีละคือหมายความว่าเขาสามารถรับเชื้อกับปลาเก่าได้แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันชัวร์ไหมแล้วตัวใหม่เนี่ยรับเชื้อปลาเก่าได้แล้วถามว่าถ้าเกิดเราโยนปลาตัวใหม่ลงไปในบ่อเลยล่ะแต่ปรากฏว่าปลาตัวใหม่ว่ายปลอเลยแต่ปลาตัวเก่าที่มีอยู่ในบ่อสิบกว่าตัวน่ะหัวทิ่มหัวตำก็เป็นไปได้เพราะคำตอบเราเราคือบอกว่าปลาใหม่รับเชื้อปลาเก่าได้ไม่งงนะปลาใหม่รับเชื้อปลาเก่าได้แต่เราตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าปลาเก่ารับเชื้อปลาใหม่ได้หรือเปล่าฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องเอาปลาเก่าตัวนึงหรือเรามักเรียกกันว่าหน่วยกล้าตายมานี่ตัวนึงเอามารวมกับปลาใหม่ซะเลยมาอยู่ในบ่อกักด้วยกันเลยหลังจากที่ปลาใหม่ฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาลงรวมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ให้เขาดูอีกเมื่อกี้ผมบอกว่ากี่วันนะ สามถึงสี่ วันใช่ไหมถึงจะแสดงอาการเอาปลาในบ่อเก่าหน่วยกล้าตายลงมารวม สามสี่ วันแล้วมาดูอาการเขาว่าเขามีอะไรไหมถ้าเขาไม่มีอะไรเลยแสดงว่าปลาเก่ารับเชื้อปลาใหม่ได้แล้วปลาใหม่ก็รับเชื้อปลาเก่าได้พร้อมที่จะอยู่ร่วมกันโดยปกติแล้วพอวันไหนที่จะอะไรนะเขาเรียกอะไรจัด meeting เหรอที่จะรวมกันอ่ะนะเราก็จะฆ่าเชื้อในบ่อนั้นรอเพื่อกันพลาดนะครับก็คือลงกลูตาลดีไฮด์สักนิดนึงในบ่อแล้วค่อยเอาจับมารวมกันสักนะครับแล้วหลังจากนั้นก็สังเกตอาการอีก สามสี่ วันถ้ารวมกันแล้วไม่มีอะไรก็ถือว่าผ่านอันนี้ถึงจะเรียกว่ากักโรคผ่าน บางครั้งเราทำเต็มที่แล้วเอาลงไปปั๊บไม่ผ่านก็มีครับอันนั้นจะเข้าไปสู่โหมดของการรักษาอีกทีหนึ่งถ้าเรารู้เร็วมันสังเกตยังไงเราก็รักษาได้นะครับไม่ต้องกังวล
สุดท้ายพี่อยากจะฝากอะไรถึงนักเลี้ยงมือใหม่บ้างไหมครับ เกี่ยวกับการกักโรคแล้วก็ดูแลเลี้ยงปลา
การเลี้ยงปลาเนี่ยผมฝากสองอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับคุณจะใส่อะไรลงไปในบ่อคุณนะคุณต้องเข้าใจว่าคุณใส่ไปเพื่ออะไรคุณต้องตอบตัวเองได้ไม่ใช่ฟังเขาเล่าว่านะครับอย่างที่สองที่ผมจะฝากก็คือถ้าคุณภาพน้ำในบ่อของคุณดีคุณจะไม่เห็นยาอะไรเลยนานๆทีหกเดือนครึ่งปีอาจจะฆ่าปรสิตสักครั้งนึงนะการดูแลคุณภาพน้ำในบ่อเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคุณภาพน้ำดีปลาไม่แน่นนะครับอาหารปลาถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ต่างๆได้ดีนะครับเชื้อโรคจะไม่เกิดครับรักษาคุณภาพน้ำครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ ก็สุดท้ายก็อยากให้ทุกๆคนนะครับเลี้ยงปลาที่ตัวเองรักไม่ว่าจะซื้อมาในราคาถูกแพงนะครับก็ขอให้เป็นปลาที่ตัวเองชอบนะครับดูแลรักษาสุขภาพเขานะครับหมั่นเอาใจใส่เขาเหมือนคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ขอให้สนุกกับการเลี้ยงปลาคาร์ฟครับขอบคุณครับ